BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ BearryChannel คลิปนี้เป็นคลิปรวม 10 เรื่องสั้นแนวหลอนๆ ที่มีเรื่องพีคๆในตอนจบ ซึ่งมันอาจจะหลอนกว่าเดิม หรืออาจจะช็อตฟีลจนกลายเป็นเรื่องฮาๆไปเลยก็ได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจแบร์รี่ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือจะคอมเมนต์บอกว่าชอบเรื่องไหนมากที่สุดก็ได้นะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เลิกกับแฟนคนก่อน ฉันก็หันมาทุ่มเทกับงานจนได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแผนกภายใน 3 ปี หลังจากนั้นฉันก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีรักครั้งใหม่ แต่เมื่อมองหนุ่มๆรอบตัวที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับฉัน ส่วนมากก็จะไม่โสดกันแล้ว และโอกาสที่จะเจอคนนอกบริษัทก็น้อยมาก และฉันเองก็มีปัญหาส่วนตัวอีกเรื่องที่ยากจะมีคนเข้าใจ ฉันจึงเริ่มถอดใจเรื่องจะมีแฟนใหม่ จนกระทั่งมีคนแนะนำให้ฉันลองใช้แอปหาคู่ดูผ่านไป2 อาทิตย์ฉันก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาอายุมากกว่าฉัน2 ปี ดูนิสัยดีและมีหน้าที่การงานที่มั่นคง หลังจากคุยกันมาได้เดือนกว่าๆเราก็นัดเจอกัน เขาหน้าตาดีเหมือนในรูปโปรไฟล์เลย และมีท่าทางที่สุภาพอ่อนโยน แต่ฉันต้องหาทางหนีจากเขาให้ได้ เพราะปัญหาส่วนตัวของฉันก็คือ ฉันสามารถมองเห็นวิญญาณได้ และข้างหลังของผู้ชายคนนั้นก็มีดวงวิญญาณอาฆาตของผู้หญิงเกาะอยู่เต็มไปหมด มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าแนนซี่ วันหนึ่งเธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ที่ริมถนน เธอแอบดูรูปที่เขาวาดก็ปรากฏว่ามันเป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูสวยมาก เธอจึงขอให้เขาวาดรูปของเธอบ้าง ชายคนนั้นปฏิเสธแต่เธอก็คะยั้นคะยอจนเขายอมวาดให้ แต่เขาก็เตือนเธอว่าถ้าเกิดสิ่งผิดปกติอะไรให้เผารูปทิ้งทันที แนนซี่รับปากไปส่งๆก่อนจะรีบเอารูปนั้นกลับบ้านไปติดไว้ที่ห้องรับแขกหลังจากวันนั้นเธอก็เริ่มซูบผอมลงทั้งที่กินได้ปกติ แต่เมื่อใดที่เธอได้มองภาพวาดนั้น เธอก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที เธอจึงชอบมองภาพนั้นบ่อยๆ 1 เดือนต่อมาแม่ของเธอก็มาเยี่ยม และได้พบกับลูกสาวที่ดูสดใสกว่าปกติ แต่สิ่งที่ดูขัดตาก็คือ ภาพวาดในห้องรับแขกที่เป็นภาพของผู้หญิงซูบผอมอย่างน่าขนลุก แม่ของเธอจึงเอาภาพนั้นไปทิ้ง โดยไม่ได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ลอยมาจากภาพนั้นว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ทุกเย็นเขาต้องหิ้วถังน้ำไปที่บ่อน้ำที่อยู่ห่างจากบ้านพอสมควร เย็นวันนี้ก็เช่นกัน แต่เมื่อเขาเดินมาถึงบ่อน้ำก็ปรากฏว่ามีสาวๆกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นน้ำกันอยู่อย่างสนุกสนาน พวกเธอมาทำอะไรที่บ่อน้ำบ้านผมเนี่ย อ้าว บ่อน้ำนี้มีเจ้าของด้วยเหรอ พอดีเห็นว่าไม่มีบ้านหลังไหนอยู่ใกล้ๆ ก็เลยนึกว่าไม่มีเจ้าของน่ะ โทษทีนะ ไม่เป็นไรหรอก แต่ขึ้นมาได้แล้วนะ นายกลับไปก่อนได้ไหมล่ะ เดี๋ยวพวกฉันก็ขึ้นแล้ว ขึ้นมาเลย ผมต้องรีบทำธุระที่บ่อน้ำนี้ ไม่ต้องเลย นายจะหลอกให้พวกฉันขึ้นไปทั้งๆที่ใส่ชุดชั้นในใช่ไหมล่ะ ที่ฉันกับเพื่อนมาเล่นน้ำไกลถึงนี่ก็เพราะหนีพวกถ้ำมองอย่างนายนี่แหละ ผมเปล่านะ ถ้าเปล่าก็กลับไปก่อนสิ นายแค่จะมาตักน้ำไม่ใช่หรอ แป๊บเดียวน่า ชายหนุ่มยกถังน้ำที่ใส่เนื้อไก่สดๆขึ้นมาแล้วพูดว่า เปล่า ผมมาให้อาหารจระเข้ในบ่อน่ะ มีแม่คนหนึ่งค่อนข้างห่วงลูกชายมาก จึงตั้งกฎว่าให้ลูกเรียนจบมหาลัยก่อนค่อยมีแฟน เมื่อถึงวันคริสต์มาสแม่ก็ได้มาเยี่ยมลูกชายที่บ้านที่ลูกเช่าอยู่กับเพื่อนที่มหาลัย แต่ปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นเป็นผู้หญิง แถมสวยมากด้วย และมีท่าทีที่สนิทสนมกับลูกชายเกินปกติ ลูกชายเห็นสีหน้าของแม่จึงชิงพูดก่อนว่า พวกเขาเป็นแค่เพื่อนกันไม่มีอะไรจริงๆ เมื่อทานมื้อเย็นเสร็จคนแม่ก็ขอตัวกลับ หลังจากที่แม่กลับไปได้ประมาณ 3-4 วัน เพื่อนสาวคนนั้นก็บอกลูกชายว่าจานเงินใบโปรดของเธอหายไปตั้งแต่วันที่แม่เขามาเยี่ยม ช่วยถามแม่ให้หน่อยได้ไหมว่าได้เอาไปหรือเปล่า ลูกชายก็ไม่คิดว่าแม่จะเอาจานไป แต่ก็เมลไปถามแม่ให้เพื่อความชัวร์ ผ่านไป1วันแม่ของเขาก็เมลตอบกลับมาว่า ลูกรัก ถ้ารูมเมทคนสวยของลูกได้นอนที่เตียงของหล่อนบ้าง เธอก็คงจะเจอจานที่ว่านั่นที่ใต้หมอนของเธอตั้งนานแล้ว ขณะที่ฉันกำลังทำมื้อค่ำสุดพิเศษอยู่ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา เมื่อฉันละมือไปรับสายก็ปรากฏว่าเป็นแม่ของฉันโทรมาบอกเรื่องที่สำคัญมาก นั่นก็คือ ก่อนหน้านี้พ่อของฉันหายตัวไปหลายวันแล้ว แต่แม่เห็นว่าพวกอุปกรณ์แคมปิ้งของพ่อก็ไม่อยู่ จึงเข้าใจว่าพ่อคงมีเรื่องเครียดๆเลยออกไปเดินป่าตั้งแคมป์ตามประสาของแกเหมือนอย่างเคย แต่ล่าสุดเพิ่งมีคนพบศพของพ่ออยู่บริเวณจุดตั้งแคมป์ที่ท่านชอบไปคนเดียวบ่อยๆ สภาพศพเหมือนถูกสัตว์ป่าขนาดใหญ่ฉีกเป็นชิ้นๆ ตอนที่ได้ฟังข่าวร้ายนั้นฉันตกใจมาก แต่ไม่ใช่เพราะแค่เรื่องที่เพิ่งได้ยินเท่านั้น แต่เพราะเมื่อหันกลับไปมองข้างหลัง ฉันก็เห็นพ่อที่อยู่ๆก็แวะมาเยี่ยมโดยไม่ได้บอกล่วงหน้ากำลังยืนอยู่อีกฟากของโต๊ะอาหาร ท่านกำลังช่วยจัดวางจานชามช้อนส้อม และกำลังหันมามองฉันด้วยรอยยิ้มก่อนจะพูดว่า โทรศัพท์สายนั้นดูเหมือนจะสำคัญมากเลยนะ มีเด็กชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านค้าแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านกระซิบบอกกับลูกค้าที่ยืนอยู่ใกล้ๆว่า เจ้าเด็กคนนั้นเป็นเด็กที่โง่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย ไม่เชื่อดูนี่นะ พูดจบเขาก็เรียกให้เด็กน้อยมาหา แล้วเอาแบงค์20กับแบงค์50มาวางไว้บนมือของตนเองแบงค์ละข้าง แล้วยื่นไปทางเด็กคนนั้น เลือกสิไอ้หนูว่าจะเอาแบงค์ไหน เด็กคนนั้นเลือกหยิบแบงค์20จากมือของเจ้าของร้าน แล้วเดินออกจากร้านไป เห็นไหมผมบอกแล้ว ให้เลือกกี่ครั้งมันก็เลือกแต่แบงค์20ขนาดบางวันผมเปลี่ยนเป็นเหรียญ12เหรียญกับ5เหรียญ เจ้าเด็กนั่นก็ยังเลือก20บาทอยู่ดี โง่จริงๆ ลูกค้าคนนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก จนวันหนึ่งเขาได้บังเอิญไปเจอเด็กคนนั้นยืนกินไอติมอยู่ที่ริมถนน เขาจึงเดินเข้าไปถามว่าทำไมถึงเลือกเงินแค่20บาทล่ะ เด็กคนนั้นก็ตอบว่า ก็ถ้าผมเลือก50บาทเมื่อไรเขาก็เลิกให้เงินผมฟรีๆเมื่อนั้นสิฮะวันนี้ฉันได้เข้าไปเยี่ยมแฟนที่ถูกโทษจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำ โดยไปกับแม่ของแฟนที่ดูเศร้าโศกมาก จริงๆก็เศร้ากันทั้งครอบครัว โดยเฉพาะพ่อของเขาที่ทั้งเสียใจและโกรธมาก เลยยังทำใจมาเยี่ยมด้วยไม่ได้ ซึ่งก็ไม่แปลกใจ เพราะแฟนของฉันเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน พ่อแม่จึงรักและตามใจเขามาก จนเขากลายเป็นคนเอาแต่ใจ และจะโมโหร้ายเมื่อถูกขัดใจ หลังจากรออยู่ในห้องเยี่ยมผู้ต้องขังสักพักแฟนของฉันในชุดนักโทษก็เดินเข้ามาในห้อง เขาทิ้งตัวลงนั่งต่อหน้าแม่ของเขาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ไร้ความรู้สึกผิดใดๆ แต่เมื่อเขาเหลือบมาเห็นหน้าของฉัน ใบหน้าของเขาก็เริ่มบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว มันแน่อยู่แล้ว เพราะเขาคงจะคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นใบหน้าของคนที่ถูกเขาทุบตีจนตายคามือผมกับเพื่อนอีก2คนนัดกันไปตั้งแคมป์กันในป่า ตรงจุดที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เพราะอยากได้ความเป็นส่วนตัวจะได้เฮฮากันเต็มที่ เมื่อถึงเวลากลางคืนพวกเราก็เข้าเต็นท์นอนกันตามปกติ แต่เนื่องจากเต็นท์ที่เอามามันค่อนข้างเล็ก ทำให้พวกเราต้องนอนอัดกันเป็นปลากระป๋อง แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไร เพราะตอนกลางคืนอากาศมันหนาว การนอนชิดกันมันก็ช่วยให้อบอุ่นขึ้น แม้ผมจะได้นอนริมขวาสุดชิดกับผนังเต็นท์ไม่ได้นอนตรงกลางแต่มันก็อบอุ่นมากพอให้ผมนอนหลับสบายตลอดคืน เมื่อถึงรุ่งเช้าผมก็งัวเงียตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นจากทั้งสองด้าน ผมจึงคิดว่าเมื่อคืนเพื่อนคนที่นอนตรงกลางคงลุกออกไปฉี่นอกเต็นท์ แล้วผมก็คงเผลอกลิ้งมานอนตรงกลางแทน แต่เมื่อลืมตาตื่นเต็มที่ ก็ปรากฏว่าผมยังนอนริมขวาสุดชิดกับผนังเต็นท์เหมือนเดิม แล้วความอบอุ่นจากทางด้านขวามือมันมาจากไหนกัน ชายชราคนหนึ่งไปปรึกษาหมอเรื่องที่ภรรยาของเขาเริ่มมีอาการหูตึงเพราะไม่ค่อยตอบเวลาเขาพูดอะไรด้วยหมอจึงแนะนำวิธีทดสอบระยะการได้ยินให้ชายชราไปเมื่อชายชรากลับถึงบ้านเขาก็เห็นภรรยากำลังยืนทำอาหารอยู่ในครัวเขาจึงแอบย่องไปทางด้านหลังของเธอแล้วหยุดยืนอยู่ที่ระยะห่างประมาณ4 เมตรจากนั้นเขาก็เริ่มถามว่าที่รักเย็นนี้มีอะไรกินจ๊ะ เงียบไม่มีการตอบกลับชายชราจึงขยับเข้าไปใกล้อีกในระยะ3 เมตรที่รักเย็นนี้มีอะไรกิน แต่ก็ยังคงเงียบอยู่เขาจึงขยับเข้าไปในระยะ2 เมตรแล้วถามคำถามเดิมซ้ำอีกแต่ภรรยาก็ยังคงไม่ตอบกลับมาเขาจึงขยับเข้าไปอีกจนถึงระยะ1 เมตรและพูดด้วยเสียงที่ดังขึ้นที่รักเย็นนี้มีอะไรกินจ้า ภรรยาของเขาหันขวับมามองเขาทันทีก่อนจะตะโกนตอบว่า ฉันก็ตอบไป3 ครั้งแล้วไงว่ามีไก่ทอดไก่ทอดน่ะ ไอ้บอยกับไอ้แดงเป็นเพื่อนซี้กันตั้งแต่เด็กเพราะบ้านอยู่ใกล้กันแถมยังโตมาเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนเหมือนกันทั้งคู่มีเรื่องชกต่อยกับเขาไปทั่วไม่เว้นแต่ละวันวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแถวบ้านไอ้บอยก็บอกให้ไอ้แดงมองไปที่ร้านค้าเปิดใหม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนน มีอะไรวะ เมื่อกี้ข้าเห็นไอ้เอเดินเข้าไปในร้านนั้นน่ะเอ็งจะเอาไงจัดเลยไหม เฮ้ยศัตรูหัวใจมาถึงถิ่นงี้ก็จัดดีวะ เออแต่ข้าไม่ไปนะเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวรอเออเดี๋ยวจัดเองคนเดียวก็ได้สบาย หลังจากไอ้แดงหายไปได้ไม่ถึง5 นาทีมันก็เดินกลับมาด้วยสภาพเลือดกบปาก เฮ้ยโดนอะไรมาวะอย่าบอกนะว่าแพ้ไอ้ลูกคุณหนูท่าทางโปกเปียกอย่างไอ้เอมา ไม่ใช่เว้ยเอ็งเห็นประตูกระจกของร้านนั้นไหมวะ เออก็เห็นสิวะทำไมอ่ะ เออ แต่ข้าไม่ทันเห็นวะ เต็มๆเลย ฮะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรงก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็สามารถโดเนทให้แบรี่ที่ปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแบรี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบรี่ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ